กราบสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับน้องยิปเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกิจกรรมนะครับBest Star of Europe นะครับมาครับผมเรามารับ เหรียญฟรีกันก่อนนะครับผมมานะครับ นี่นะครับรับเหรียญฟรีก็เป็น 20 เหรียญนะครับมา เราจะมากดรูปแบบที่2นะครับ ก็จะมีของรางวัลนะครับมีที่คิดตัวเป็น เงินนะครับ โอเคนะครับกดไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้โห อย่างกากเลยนะครับ โอ้โห200 ล้านนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ถ้าใครเติมก็จะสามารถเลือกได้นะครับ10 บาท20 บาท30 40แล้วก็50 บาทนะครับ5เหรียญนะครับก็50 บาทลุ้นตำนานนะครับผม ก็มีรางวัลผู้จัดการทีมนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าเล่นเกมนะครับผมไป มาครับเรามารับของกันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวนี่ มาครับเรามารับของกันเลยนะครับผมมานะครับผม ของก็ไม่ได้เยอะ มากอะไรนะครับเป็นการ์ดธรรมดานะครับก็สายฟรีนะครับใครจะเล่นก็ เก็บสะสมเหรียญวันละ2เหรียญได้นะครับผม ก็เปิดกันไปเพื่อนนะครับผม จะได้ตัวดีๆกับเขาบ้างนะครับ น่าจะไม่ได้อะไร เยอะนะครับ โอเคนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ หอมปากหอมคอนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ